สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่ช่อง Nongbang นะทุกคนหนิงกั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 นหนิง ถ้ามึงไม่ห้ามกูอะมึงไม่ห้ามมึงก็เข้าร่วมกับกู
กูห้ามไม่ได้หรอกกูเข้ารวมได้อย่างเดียวไอ้เหี้ย
มึงทำได้ไหมเมื่อกี้
กูอย่างนี้เลย
ควายโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำมาม่าตามหน้าซองกันนะทุกคนโดยเราจะทำมาม่าตามหน้าซองแบบอาหารฟิวชั่นนะทุกคนโดยอาหารฟิวชั่นที่เราจะทำเนี่ยทุกคนทุกคนเคยดู Dragon Ball ไหมเคยดู Dragon Ball ไหม
ไม่เคยดูอ่ะ
ที่มันฟิวชั่นกันนะโกคูกับเบจิต้า
มันทำยังไง
ฟิวชั่น
โอเคทุกคนโดยเมนูที่เราจะทำนะทุกคนเป็นเมนูแรก ไวไวหมูต้มยำนะทุกคนต่อไปจะเป็นเมนูเมนูหอยลายมาม่าผัดขี้เมานะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีว่าใครจะทำเหมือนกว่ากัน
มันผัดฉ่าไม่ใช่เหรอวะ
แม่งพูดสับกันมั่วเลย
โอเคเอาใหม่ ตัดได้ อีกเมนูหนึ่งทุกคนจะเป็นเมนูหอยลายผัดฉ่านะทุกคนโดยกติกาทุกคนเราจะวัดกันที่ความเหมือนนะทุกคนว่าใครหน้าตาเหมือนหน้าซองกว่าจะชนะนะทุกคนโดยเวลาไม่จำกัดนะทุกคนแต่อย่าลืมอุปสรรคของเราคือการมัดตัวติดกันนะทุกคนของพวกนี้เราไม่หั่นไม่อะไรทั้งนั้นนะทุกคนเราต้องหั่นกันเองนะ นิ้วจะขาดไหม ไปดูกัน
นี่ไม่ใช่แชมป์
นี่ไม่ใช่ฟุกนี่คือแฟม โอเคทุกคนตอนนี้เรามาเป็นแฟมเป็นที่เรียบร้อยนะเรามาเริ่มจากการต้มเส้นก่อนนะทุกคนต้มเส้นก่อนเลยนะ
ได้เลยเออกู
มึงมึงเตรียมเอามึงเตรียมเนี่ยมึงจุดเตาดิจุดเป็น <laughs> จุดได้ป่ะ
เดี๋ยวกูเป็น
ติดป่ะวะ
ติด ติดแล้ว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 
ติดแล้วติดแล้วโอเคโอเคโอเคเฮ้ยไข่ตุ๋นเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยแชมป์
แกไม่รอดแน่
เอ้ยช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยพวกกูด้วยโอ้ย
ชอดอนาแม็กไอ้โดนลูกลาน
ช่วยพวกกูด้วย
เอ้ยทีมงานทีมงาน
ไอ้ไข่ตุ๋น ไอ้เหี้ยเป๋หมดเลยเจอไข่ตุ๋นกูเป๋หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอ
โอเค
อ
เราล้างมือกันยังวะ
ล้างแล้วเราล้างมือแล้วนะทุกคน
โอเคมึงล้างแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงออกมึงออก
เดี๋ยวเดี๋ยวฉีกฉีกขาเลยฉีกขาเลยเออ
อ่า อ่า
เอาเครื่องออกดิมึงเอาเครื่องออกดิ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเออ
เราแม่งสามัคคีดีว่ะ
แม่งโคตรสามัคคีชุมนุมเลยทุกคนเราต้องรอน้ำร้อนก่อนไหมเนี่ย
มัน
หรือไม่ให้มือหนึ่งให้มือหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเร่งอย่างนี้
เออ
เอาน้ำออกหน่อยไหม
นี่การเอาน้ำออกทุกคน
ขั้นตอนการทำผัดฉ่า
ไม่เป็น
ไม่เป็นทุกคนใส่เราใส่ได้ไหมขั้นตอนแรกเราเป็นการ
เราจะลวกเส้นกันก่อน แล้ววันนี้เราเตรียมวัตถุดิบกันก่อนทุกคนโดยเรามีเซตผัดฉานะทุกคนเรามีเซตผัดฉาไว้แล้วนะเราไปซื้อมาจากตลาดนะ
เดี๋ยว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 กูหยิบให้อ่าอันนี้อันนี้อันนี้
เราต้อง พริกดีปลีเขาเรียกว่าดีปลีสีแดง
พริกทุกคน อันนี้
ดีปลีสีเขียว
อันนี้
ใบเอ่อ
<laughs> คิดไม่ทัน
ใบอะไรวะ คือใบอะไรวะกูไม่รู้
ใบมะกรูด เรามีสองสมองทุกคนเราต้องแบบแยกสมองกันนะ
เรามีสองเราแยกกันคิด
อันนี้เป็นเอ่อ
พริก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 ขแม
พริกพวง
<laughs> ยองยอง
อันนั้นแหละอะไรพวงๆนั่นแหละ อันนี้ขิง
ขิงเรามาขิงทุกคนไปหั่นมึงต้องหั่นหั่นพริกก่อนไว้ตอนเนี้ยเริ่มกันการหั่นวัตถุดิบมันก่อนเลย
เออ มึง ใครจะเป็นคนจับพริก
ใครจะเป็นมือ
ใครจะเป็นคนจับมีด
<laughs> เราเสียแขนซ้ายหรือเสียแขนขวาไปป่ะเพื่อน
มึงเคยหั่นอะไรมาเยอะไหม
ไม่เยอะ
กูก็ไม่เยอะเหมือนกัน
กูจะเชื่อใจมึงโดยการจับห่างๆ
จับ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 อย่างนี้จับอย่างนี้จับอย่างนี้
จับยังไงก็โดนอยู่ดีเพราะมันไม่ใช่มือกู
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ยแขนซ้ายกับแขนขวา
เชฟหั่นดีๆเชฟหั่นดีๆมีดแม่งก็โอ้โหโคตรคมอ่ะมีดแม่งโคตรคมอ่ะ
แม่งเหี้ยมีจากดาวนาเม็ก
เอ้ยมึงมึงหั่นให้มันบางๆหน่อยดิมึงหั่นให้มันบางๆหน่อยดิ
เอามึงสับกันอย่างนี้
เอียเอียมาฝั่งนี้
อย่างนี้
เออ
เออ
เอ้ยขาดขาดขาดน้องน้ำเดือดแล้วเอาใส่ใส่มาม่าทุกคนใส่มาม่าทุกคนใส่มาม่าน้ำเดือดแล้วต้มลงไปเลยนะแล้วรอสามนาทีมั้ง
เฮ้ยขาดขาด เออ มาดูกันว่ามาม่าเดือดกับหั่นพริกเสร็จอันไหนจะเสร็จก่อนกัน
อันไหนจะเริ่มก่อนกัน
เออ
ยากเลยว่ะแชมป์พอพอมันมาใกล้ๆแม่งโคตรยากเลยว่ะ เอานิ้วไว้ไหม
เอาเอาไว้ไหนครับพี่
เอาเอาเอานิ้วไหนไว้
เอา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 
<laughs> แย่จะทำยังไงตรงเนี้ย
เดี๋ยวกูเองกูเองกูเอง มึงมึงเอาสันเอาสันมือตบ เอ
เฮ้ยแม่งโคตรช่วยกันเลยว่ะเฮีย
อ
เออ
เอออีกอันหนึ่งเริ่มเข้ากันแล้วเริ่มเข้ากันแล้ว
เริ่มเข้าแล้วตอนนี้เราเริ่มแล้วทุกคนเริ่มร่างนำกายจะนำจิตแล้วอันนี้เริ่มหั่นใหญ่ขึ้นทุกที เฮ้ยมาม่าเดือดแล้ว
เออ
เราไม่มีอุปกรณ์อะไรที่จะตักมาม่าเลยเหรอ
เอาชิบหายแล้ว
โอเคทุกคนตอนนี้เราผัดกันถึงจุดที่เรียบร้อยแล้วนะแชมป์เบาไฟแชมป์ปิดไฟแชมป์ปิดไฟก่อนปิดยังวะ
โอ้ อีกแล้ว
โอเค
โอเคทุกคนตอนนี้เราหั่นมิหั่นพริกเสร็จแล้ว
หั่นพริกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
จะเดือดไหมวะ
ไม่รู้ กูไม่ไม่รู้จะไปเช็คยังไงอะ
นี่ไหม
โอเคโอเค
<laughs> ยังไม่เดือด
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันร้อนต่อเองไม่เป็นไร
เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปผัดไงเออ
เดี๋ยวเราก็ไปผัดต่อทุกคนว่าเดี๋ยวผัดมันจะแห้งขึ้นนะ
ครับใส่น้ำเติมไงไม่แห้งละ
โอเคแต่น้ำเติมไม่แห้งแล้ว โอ้ยไม่เป็นไรโอเคทุกคนเรามีเทคโนโลยี
เราต้องเอาน้ำออกไหม
เอาออกง่ายแล้วก็ตัดเส้นดิ
เอา เออถือถือชามไว้
มึงเถอะมาเบอร์มาอีกเถอะมาอีกเอาเข้ามาด้านในเลย
อย่าให้โดนมือกูนะ
ร้อนนะมึงรู้ว่ามันร้อนนะ
ไม่รู้เลยว่ามันร้อน
ลองอย่าง <laughs> ลองโดนรู้แต่รู้เลย
หมดแล้วเยี่ยมึงจะเอาหมดหม้อเลยไง
ไอ้ กินกันกี่คนนะ เรากินกันสองคนนะ โอเคโอเคโอเค
ไม่แต่เรากระเพาะเรากระเพาะเดียวกันไงเออเรากระเพาะเดียวกัน
แต่ข้อเดียวกันเออว่ะ แต่เมื่อกี้ยังสองสมองนะ
ก็ซีกซ้ายกับซีกขวาไง
โอเค <laughs> ซีกซ้ายกับซีกขวา
มึงไม่เคยยิปซีเดนเจอร์หรอ
And it turned out we had a unique skill. We were drift compatible.
โอเคทุกคนต่อไปน้ำมัน
ทีมงาน เออ
โอเคคนเราเทน้ำมันลงไปก่อนนะโอเคทุกคนเราน้ำมันไปที่เรียบร้อยนะต่อไปเปิดเตาเปิดเตา
มึงยังไม่จุดเตาอ่า
แชมป์ไม่สุดแชมป์ปิดก่อนปิดก่อน ให้ดังแก๊กอ่ะมึงดันลงมาให้ดังแก๊กอ่ะดันสุดเลย
เออ
เออ
แล้วก็ใส่มาม่า
เฮ้ยใจเย็น
ก็ยัง
ลืมต้มหอย เทน้ำไปแล้ว เทน้ำไปแล้วเราลืมต้มหอยว่ะ โอเคโอเคทุกคนเราลืมเราลืมต้มหอยนะเราต้องต้มหอยก่อนทุกคน
โอเคเราขอเราไปต้มก่อน
เอ้ยเราติดแก๊สกัน
โอเคติดแก๊ส
เราต้องติดแก๊สก่อน
อ่า
อ่าโอเค เย้
ยังไม่เดือดเลย
ยังไม่เดือดเลยทุกคนมึงเล่นตับพระเป็นไหม อย่างภาษาอังกฤษมึงนี่ได้ปะวะ
ได้
อย่างพระ
มั้ง
พระหิว
หิวมั้ง
บิณฑบาตโอ้ยยังเล่นไม่เป็นโอ้ยจบแล้วตัดออกตัดออกอากาศ
โอเคตอนนี้ทุกคนน้ำเดือดแล้ว
เราใส่หอยลงไปเลยทุกคนมึงใส่หอยลงไปเลย
โอเคแล้วมีใบมะขามด้วย
เออไม่เป็นไรหรอกโปรตีน
อืมการต้มหอยที่ถูกต้องเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
การต้มหอยนี่มันต้องน้ำไม่ท่วมน้ำไม่ชุ่มหอยจะได้สวยงามสง่าหน้าใส
บ้านนอกบ้านนาก็เป็นอย่างนี้แหละฝุ่นมันเยอะ
<laughs> ทำไมกูขยันอย่างนี้
เฮ้ยเราไม่ต้องต้มมันสุกมากไหม
เอาให้สุกเถอะเพื่อนเดี๋ยวขี้แตกนะเว้ย
สุกแล้ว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 
ปิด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 
ปิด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 อ่าทีนี้เราก็เทน้ำออก
ไอ้แชมป์
ไม่โดนลองเชื่อกูดิกูทำมาม่าบ่อย มึงไว้ใจกูดิ
ไอ้แชมป์แต่มึงไม่ได้ทำหอยไงเฮ้ย
เฮ้ยเชื่อกูแอะ
เฮ้ย โอเคโอเคโอเคใส่เทใส่ไว้
อ่า นี่แหละพลังของโปตาร่าไอ้น้อง
เทใส่ไว้เทใส่ไว้ โอเคทุกคนมาต่อไป
อืม ต่อ
ผัด
ไปเราจะเริ่มขั้นตอนการผัดแล้วนะทุกคนอ่าเราใส่น้ำมันลงไปก่อน อ่าเปิดไฟ
แต่น้ำมันยังเดือดอยู่เลยรอรอนี่กันเปิดดิถ้าเราใส่เราได้หลบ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 กระสุนแน่เลยวะหลบกระสุนนะ
ไม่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 กระเด็นหรอกเชื่อกู
คิดดีๆนะกระเด็นนี่
กูทำอาหารมายี่สิบปี
โอเค
ประสบ
อุ้ยชิบหายน้ำมันเยอะ ไอควาย ปกติก็ต้องใส่พริกลงไปก่อนใช่ไหมไปผัดก่อนใช่ไหมใส่เลยเพื่อน
โอเคเราต้องใส่พริกลงไปก่อนนะครับ โอ้ย โอ้ย
โอ้โหมึงบอกทำมายี่สิบปี โอ้โหเราจะผัดพริกจนหอมนะทุกคนแล้วไม่มีกระเทียมอะไรใช่ไหมหรือในเซตมันมีแค่นี้แล้วก็ใส่ไปแค่นี้เลยปะ
เอาก็ใส่ตามเซตไง
โอเค
เรา
รูดดิรูดดิมึงรูดดิรูดดิ
รูด
รูดอะรูดอะเออรูดอะเออ
รูด เออสามัคคีสามัคคี
เออไป ไอชิบหายแล้ว
โอ้ยเหี้ย เร็ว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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้
กูรูดกูรูดมือเดียวได้ไหม
มึงรูดได้อะมึงรูดมึงรูดมึงใส่ไปมึงใส่ไป
แย่ละ แม่งติดเป็นก้านเลยใส่แม่งไปเหอะเหี้ย
อุ้ยหอมหอมจัดเลย
มึงมาถ่ายนี่ดิ
เฮ้ย
อันนี้ยังไงอะ
มันเยอะมากเลยรู้ไหม
ใส่มาเลยเหี้ยอร่อย
โอเคใส่หมดเลยอร่อยไปเลยใส่เลยเพื่อน
ใส่เลยนะ
ใส่เลย เทลงไปเลยเทลงไปเลย
เออ
ไอ้เหี้ยมาม่าแล้วแม่งเยอะกว่ามาม่าแล้วตอนนี้มันเยอะกว่ามาม่าแล้วเว้ย
เออ ขอฟันขวาทำบ้างได้ไหม
อ่ะงั้นเอาหอยมาเอาหอยมาหอยมากูกันหยิบหอยมากัน
เอาหยิบหอยไป
กูดินน้ำหอยออกกัน อย่าดินน้ำหอยออกไม่ได้ว่ะ
ใส่แม่งไปทางน้ำ
เพื่อนๆไม่ใส่พริกเผาฮะ
ไม่ไม่ต้องใส่ในในเมนูในเซตมันไม่มีเว้ยในเซตมันไม่มีเว้ยกูก็มีกูเชื่อแค่นี้แหละว่ามันต้องใส่แค่นี้เว้ย
เออ ผัดฉ่าที่ไหนก็ใส่เผากันมึง
เออ
ไปไปจากไหนเนี่ยโอ้
เออมึงไปตลาดอะเวลามึงซื้อเซตผัดฉ่ามีพริกเผาให้มึงไหม
เออ
แต่วันนี้พริกเผามาให้นะเว้ย
ว่า
เราใส่ไหม สักหน่อยไหม
เอาสักหน่อยก็ได้ผัดฉ่าที่ไหนก็ใส่เผากันมึง
เออ
ไปไปจากไหนเนี่ยโอ้
เออมึงไปตลาดอะเวลามึงซื้อเซตผัดฉ่ามีพริกเผาให้มึงไหม
เออ
เราใส่ไหม สักหน่อยไหม
เอาสักหน่อยก็ได้ เปิดให้หน่อย
เปิด มึงแม่งผู้ชายเอาตัวไม่รอดวะโอ้ยต้องให้ต้องให้เปิดฝาให้
ต้องให้พ่อเปิดให้
เออ
เราใส่เท่าไหร่
เราควรจะใส่ไปตอนแรก เหลือไว้ต้มยำเหลืออีกเมนู คนนะคนคนเอาพริกเอาพริกลงไปเร็วๆเดี๋ยวมันไหม้เดี๋ยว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 มึงจะเขย่าหรือมึงจะคน
เอาแค่นี้คน กูคนเอง เออ โอ้ยหอมมากหอมมากไอ้เหี้ยกลิ่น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 ทะลุไปเลย
หอมมากทุกคนโอ้ย กิน กินกินทะลุกล้องเลยเออ
ทะลุไปถึงคนดูเลยตอนเนี้ย เชี่ย
เฮีย
เราก็ไม่ก็เก่งกันนี่หว่า
จริงแล้วแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ
เราใส่มาม่าเลยไหม
เฮ้ยมึงใส่หอยก่อนดิ
เอาใส่หอยก่อนโอเคใส่หอยลงไป อ่า
ไอ้ทุกคนดูดิจะกินได้ไหมทุกคน
เฮ้ยกินได้เฮีย
มีใบมะขามร่วงโรย
ตักข้าวเพิ่มตรงนี้ดีกว่า
เอ้ยตักข้าวเพิ่มเลยทุกคนไปตักข้าวมากินเพิ่มเลยนะ
มึงว่าเราจะกินขิงผัดหรือมาม่าผัด
ขิงผัดดิขิงแม่งโคตรเยอะเลย
<laughs>
โอเค
โอเค
ใส่มาม่าทุกคนขั้นตอนต่อไปเราใส่มาม่าแล้วนะ
อันนี้ขั้นตอนสุดท้าย
ใส่มาม่าไปทุกคนไป
เออ
ไป มึงแบบเชฟมึงเอาเราแต่เรามีส้อมนะเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมรู้สึกมันไม่เคลือบเลยวะ
กูรู้สึกว่า
ว่าน้ำพริกเผามันต้องเพิ่มวะ
เราเราฉีกซองใส่ไหม
อืม
เออก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
จริงไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ก็กูรวมกันเป็นหนึ่งไงน้อง
จริงแชมป์จะไหม้แล้วแชมป์จะไหม้แล้ว
เฮียไม่ลงเลยแม่งติดขอบถุง
รวมกันเป็นหนึ่งไง ชิบหายแล้วแชมป์
ชิบหายละ
รูดไปเลยเพื่อนรูดไปเลยรูดไปเลยรูดไปเลยมือมือขวากูเปียกมือซ้ายกูต้องเปิดป่าวะมือซ้ายกูต้องเปิดป่าวะมือซ้ายกูต้องเปิดไปด้วยป่าวะ มือซ้ายกูต้องเปิดไปด้วยป่าวะเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เราเป็นร่างเดียวกันแล้วด้วย ไหนๆมึงเปิดไปมึงจับไปเลยไหม
โอเค เฮีย
เชี่ยแม่งพอใส่พอใส่ของมาม่าไปปุ๊บหอมอร่อยทันทีทุกคน
เออ ตักข้าวเพิ่มทุกคน
พอใส่ปุ๊บหอมอร่อยทันทีตักข้าวเพิ่มเฮ้ยเหมือนมากเหมือนมากทุกคนเหมือนมากเหมือนมาก
เหมือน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 ผมว่ากินได้ เอาล่ะ
กินได้แน่นอนนี่เดี๋ยวให้ดูในหม้อเลยเดี๋ยวให้ดูในหม้อก่อนเลยตักข้าวเพิ่มทุกคนตักข้าวเพิ่มตักข้าวเพิ่ม ไป
โอเคทีนี้ก็จะจัดใส่จานกันทุกคน เฮ้ยหอยมันต้องแบบว่าอ้านิดนึง
แป๊บนึง
มันมีสามตัว
แต่เรามีมือเราแต่หนึ่งใจเย็น
เดี๋ยวกูยอมเปิดให้
มึงเปิดแล้ว เดี๋ยวนะพริกไทยมีหนึ่งใบมีใบเราลืมใส่ใบกับโหระพา
เอามาแต่งแต่งเฉยๆไงมันไม่ได้ไปผัดไงมึงดูดิใบมันยังสดเลยมึงดูดิ
เออว่ะเออว่ะใบมันสดเอ
เออ เออกูช่วยเด็ด
อ แม่งอย่างเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ตรงนี้มันต้องม้วนม้วนม้วนเข้ามาไอ้ไอ้ตรงที่มันเขียนในวิตามินเออะไรเงี้ยอะไรนะ
ควาย หั่นพริกเพิ่มหั่นพริกเพิ่ม
อันนี้
พริกไม่เกี่ยวด้วยซ้ำอ่ะหั่นแผ่นเฉียงๆดิ
นี่เหรอนี่เหรอ
อืม อันเล็กพออ่าอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
เออ เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอเคทุกคนก็ตอนนี้
เสร็จกันที่เรียบร้อยแล้วนะ
เสร็จแล้วนะครับสำหรับมาม่า
มาม่า
หอยลาย
ชาหอยลายผัดชา
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูเมนูถัดไปกันทุกคนฟิวชั่นอาหารฟิวชั่นมาม่าหมูสับต้มยำไปทุกคนเดี๋ยวไปดูเมนูต่อไป
โอเคไปดูคู่ต่อไปกันเลย
ไปร้อนแล้วกูไปแล้ว
แย่แล้ว แย่แล้วโอ้ยโอ้ย
ก็วันนี้ทุกคนวันนี้ เรามีภารกิจให้ทำมาม่า ให้เหมือนกับในซองนี้ ด้วยความที่พวกผมสองคนทำอาหารด้วยกันบ่อย แต่ค่อนข้างขี้โกงผมก็เลยจะต่อให้ โดยการเดี๋ยวผมให้เขาทำคนเดียวแล้วผมพูดอย่างเดียว <laughs> ขี้เกียจทำ
ควายควายมึงขี้เกียจมึงขี้เกียจ มึงขี้เกียจ
ก็ด้วยความที่พวกผมมีประสบการณ์ผมจะก่อนจะทำอะไรเราต้องวิเคราะห์กันก่อนว่ามาม่านี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวภาพขึ้นเดี๋ยวภาพขึ้นเราจะวงเลยก็ส่วนประกอบของตัวมาม่านี้หนึ่งคือมีหมูสับ
เออ
มีมะนาวแล้วก็มีพริกป่นอยู่ข้างๆแล้วก็มีถั่วอยู่ข้างๆซึ่งเราจะเห็นว่าตัวน้ำซุปเนี่ยเป็นสีแดงแปลว่าตัวน้ำซุปนี่คือใส่พริกมาแน่นอนมันเขียนว่ารสต้มยำแปลว่าสิ่งที่เราต้องใช้คือต้องใช้เครื่องต้มยำโดยขั้นแรกอ่ะในการทำอาหารก่อนเสมออ่ะเราต้องปรุงเนื้อสัตว์ให้สุกก่อน
แล้วหมูนี่สุกป่ะวะ
หมูนี่ไม่จำเป็นเพราะว่ากินมีเดียมแรได้ <laughs> ก็ขั้นแรกเดี๋ยวเปิดเตาก่อนเอ๊ะแขนขวาเปิดเตาดิ อ่าสบายละต่อมาเราก็อย่างที่เราบอกคือเราต้มหมูก่อนแล้วก็จะใส่น้ำเข้าไปก่อน
เออ ใส่น้ำใส่น้ำ
กูจะรอดูไอ้พวกวิเคราะห์เยอะถ้าแพ้นะ
เราใส่น้ำพอให้หมูสุก โอ๊ย <laughs> แล้วก็
เอาอีกเพิ่มอีกไหม
เอาคืนมา
เอา แล้วกูอย่างนี้ได้เหรอ เฮ้ยแขนขวากูเป็นอะไรไม่รู้ ยังกูควบคุมตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวเราจะใส่หมูเข้าไปก่อนโดยที่หมูที่เขาเตรียมมาคือหมูสับ คราวนี้โชคดีหน่อยที่เราไม่ต้องสับแล้วเราจะใส่หมูเข้าไป
แต่กูเห็นในวินเป็นหมูบดอะ
หมูบดโอเค เราก็จะใส่หมูเข้าไปเอ้ยแขนขวาเคลียร์เคลียร์
คืออะไรอะ
เอ้ยเอาไอ้ช้อนอ่ะ <laughs> เทลงไปเออโอ้โอ้
ตำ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 
ตำตำโอ้โอ้ย
โอ้สิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เราใส่ไปนะเราก็คนคนให้เข้ากันก่อนให้ให้ตัวหมูมันสุกแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำของที่หมูที่สุกเนี่ยมาใช้ทำการต้มมาม่าด้วยเพื่อมาม่า
เชีย
มันจะได้มีกลิ่นหมู
เออ
อ่า
เชฟแม็กว่ะ
แต่ไม่มีคะแนนรสชาติทุกคน
ตอนนี้เราตอนนี้คือเราเปิดไฟแรงแล้วก็รอให้ตัวหมูมันสุก
หั่นเครื่องต้มยำรอ
เออมันต้องหั่นนั่นแหละ
อ่าเครื่องต้มยำ
เพราะว่าเราต้องใช้น้ำต้มยำ
อ่ะเดี๋ยวเครื่องต้มยำนี้ต้องแชร์อะไรบ้างบอกเขาไป
ใช้อย่างแรกนะคะตะไคร้
ตะไคร้
อ่าตะไคร้
ตะไคร้
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ซึ่งเราจะให้แขนมึงแขนอะไรนะ
แขนซ้าย
แขนซ้ายเป็นคนเด็ดนะคะแล้วก็ อย่างแรกก็เราก็จะหั่นตะไคร้ก่อน
ตะไคร้ก่อนเอาหั่นยังไงเอาแบบเอียงกี่องศา
เอาเอียงมึงหั่นไปเถอะจริงๆกูเหนื่อยแล้ว
เอาหั่นแบบสับละเอียดหรือหั่นแบบทะแยงทะแยง
แทงแม่งเลยเหี้ย
จะหั่นส่วนต้นหรือหั่นส่วนปลาย
ชิ้นใหญ่ๆเราจะเอาแค่กลิ่นมันไปทำน้ำต้มยำนะทุกคนเราจะเอาแค่กลิ่น
เอ้ย
มึงจับให้มันอยู่ดี
มีดมันสุดโหดแล้วเพื่อน
เอ้ยเอ้ยนี่นี่ใช้ตัวดันใช้ตัวดันขี้โกงอ่า
อ่าเราจะทุบให้มันแตกนะทุกคนเพื่อจะเอากลิ่นมัน
อุ้ยกินหมูแม่ง
เอ้ยทุบยังไงใช้นี่เหรอ
ใช้ใช้ครกใช้ครก
ใช้ครกวางเลยวางเขียง
อือหือ
นี่วางนะ
อ่ะทุบลงไปทุบลงไป
เราทุบเอ้ยคุณต้องจับด้วยเดี๋ยวโต๊ะมันพังเดี๋ยวผมทุบนะ
เอาเอาแค่แตกคุณ
เอาหมายถึงครกแตก
หน้ามึงอะ
เฮ้ย เฮ้ย
มึงเคยมึงเคยดูเขาทำโมจิป่ะที่เขาเอามือไปล้วงอ่ะ
พอพอ
เฮ้ย
ไปทุกคน
อย่าอย่า แม่งทุบสามทีเย็ดโต๊ะจมดินไป
อันนี้ทำอะไรต่อ
เป็นโอ้มือซ้ายมือขวาไม่สามัคคีกัน
อย่างนี้
เออ
เลย
หลุดอุ้ยโอ้ยสบายสบายกัน
จริงไม่มาถามเมื่อกี้เลย
เฮ้ยมือต้องสอดคล้องเราเป็นมือเราต้องสัมผัสจับจับอ่ะ
จับจับจับ ฉีกนะทุกคน
ฉีกหลุดปุ๊บ
เราจะไม่เอาก้านมันนะเป็นปกติเวลาทำต้มยำเราจะไม่ใช้
อันนี้กิน
อืมทิ้ง
ได้ละ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
หมูเราได้แล้วเสร็จแล้วพอหมูเราได้แล้วใช่ไหมเราก็จะ
เท น้ำทิ้งแล้วเอาแค่เนื้อหมูแยกไว้
เสร็จ เออแต่เราอยากเก็บน้ำสต๊อกไว้ก่อนไงเอาไปต้มกับมาม่ามันจะได้แบบ
แย่แย่เลย
โอเค
มีกลิ่น
โอเค
เดี๋ยวกูไปหาของให้
อ่า อันนี้ปิดเตาก่อนปิดเตาก่อนเดี๋ยวให้มือขวาปิดเตาให้เอาอันนี้ตัวเนื้อหมูเนี่ย เราจะเอาใส่ตรงไหนดีเอาเท่านี้ไหมเราควรควรน้ำหน่อย
ไม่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 
เอาเอาเขาเพิ่งสั่งมาให้ต้มมาม่า <laughs> ไม่เดียวดิ
เดี๋ยวให้มันตักใหม่เรามีทีมงานทุกคนเรามีทีมงานเอาน้ำใส่นี่ครับแล้วก็เอาเดี๋ยวเอาเนื้อหมูใส่อันนี้นะ
อ่า โอเคอย่างนี้เราเทน้ำไปก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สบายแล้วว่าที่หนึ่งว่ะ
อีแค่ไหนกันเชียว
อืม
อะไรเขาไม่ได้วัดที่ความอร่อยมึง
อะเนาะ
เดี๋ยวมึงก็รู้
รอกรรมการตัดสิน
อ่าตอนนี้
แต่ของ
ก่อน
เราได้ตัวเนื้อหมูแล้ว
มันเหมือนง่ายของเรา มันเหมือนว่าของเราง่ายมากเลยนะเว้ย ไอ้ละ อ่ะแล้วมึงเอาหมูสุกไปใส่ชามที่ใส่หมูดิบมาแล้ว
ไอ้ก็เดี๋ยวมันก็ไป
มึงวัดวันที่อะไร
โอเค
วันที่อะไรวะเหมือน
โอเคโอเคแดงไม่ได้ช่างแม่ง
เด็กไม่ได้ช่างแม่งไม่ต่างกับหอยไม่สุกของพวกกูเลย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาไปลุนต่อไง
เราต้องเอาไปใส่ไม้เออ
อืม คราวนี้เราแยกหมูมาแล้ว
แล้วพริกอะพริกอาหารยัง
ฮะ
พริก
ที่หลังที่หลัง
เดี๋ยวตามไปเออ
มันเป็นของตกแต่ง
นี่น่าจะหั่นยากกว่าเราอะ
ตอนนี้เราได้หมูมาแล้ว
ทั้งมะนาวทั้งพริกอะ
ทำน้ำต้มยำนะทุกคน
เดี๋ยวจะไปทำน้ำต้มยำกันอันนี้เราเอาหมูเอาวางไว้ก่อนนี่วางให้เห็นไงหอมไหมเดี๋ยวหอมแล้วดูกินข้าวไปอย่างเงี้ย
หิวอะดูว่าหิวกินข้าวหยิบข้าว
เออ แล้วเราก็จะเอาเครื่องต้มยำใส่เข้าไป คราวนี้น้ำน้อยหน่อยขอขอทีมงานขอน้ำเพิ่มหน่อย
ทีมงานช้ามากเลยคุณ
ไอ้เด็ก
ไอ้เหี้ยชามหายไปไหนวะ
ควายพอนะ
เหี้ยวงการมายา ก็เดี๋ยววางรอเนี่ยเดี๋ยวมือขวาทำไปใช่ปะมือซ้ายอะในรูปอะจะเห็นว่ามีถั่วเดี๋ยวผมจะตำถั่ว เดี๋ยวตำถั่วเตรียมไว้
เห็นป่ะมือซ้ายตำถั่วมือขวาหั่นพริก
ทำไมถั่วเหลือแค่นั้นวะ
โอ้โห
มือหนึ่งหั่นพริกมือหนึ่งตำอ่ะมึงคิดดูดิ
เหี้ยโคตรโหดร่างกายแม่งโคตรโหด
ร่างกายไม่โคตรโหดอ่ะ มึงคิดดูนะอย่างเงี้ย
นี่คนดูทางบ้านนี่ทำทำตามไม่ได้นะบอกเลยอันนี้คือต้องมีการ synchronize กันมาเป็นปีถึงจะทำแบบนี้ก็ได้ตัวนี้ถั่วเรานี่ดูดู insert ดูโอ้โหเหมือนเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะ
โอ้โห
แย่เลยครับพวกเราได้กินมะนาวแน่เลย
อืม
ยังมีอันไม่ละเอียดด้วยนะ
เดี๋ยวตำใหม่ไงมือขวาหั่นพริกมือซ้ายตำ
เราจะใส่พริกเผาแต่ไม่ต้องละ
ตอนนี้เราใส่พริกเผาใช่ไหม เรามาอย่างนี้
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
เอาสีสวย
ให้มันมีสีใช่ไหม
ใช
โอ้โห
่
แย่แล้วเว้ยตอนนี้นี่คุณคุณดูเห็นไหมสีสีใกล้ละสีใกล้ละ
เชี่ย
สีใกล้ละดูซองดูซอง
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้ใช่ใกล้เสร็จแล้วอ่ะไม่ไม่คิดไม่ทันด้วย
เราได้น้ำแล้วใช่ไหมทุกคนเราจะลวกเส้น
เรา
ไม่ปรุง
เพราะว่า
จะเลือกเส้น
ไม่ปรุงมะนาว
เอ้ยเหลือมะนาวเราไม่มีมะนาว
มะนาวหั่นที่หลังเพราะว่ามันเป็นของตกแต่งนะทุกคน
มะนาวพริก อ่ะมึงไม่ปรุงใส่ลงไปเหรอ
เออ
ฮะ
ไม่ใส่ลงไปเหรอ
เอ้ยเราอีกครึ่งใส่ไปเดี๋ยวเพิ่มความเปรี้ยว
เขาไม่ได้เหมือนไม่นึง
เห็น
ไม่เหมือน
เอ้ยเราลืมเราลืมใส่อีผงชูรสข้างใน ต้องใส่เข้าไปด้วย
อ่ะได้คุณแกะซองเลย
อ่ะแล้วผมมีมือเดียวผมแกะไงอะ
เฮ้ยมึงเป็นคนเดียวกันมึงเป็นคนเดียวกัน
เออเราคนเดียวกันเราแกะนี่ดู
ไอ้พวกกูยังแก่กันง่ายกว่านี้นะ
ถ้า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 มันเสียกูต้องหยิบอีกซอง
เอาใหม่เมื่อกี้คัดคัดเอาใหม่
ไม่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 คัดไม่คัด
เดี๋ยวเอาอันใหม่เดี๋ยวเอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
เอ้ยแล้วพวกกูแก่ง่ายกว่านี้นะ
เอ้ย คัดอีกรอบคัดอีกรอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะอย่างงี้เอ้ย
ละเอียดหมดแล้ว
ว้
อ้าว
ละเอียดหมดแล้ว
าโถู
เก็บไว้ให้กูเคี้ยวบ้างเถอะ
เราจะขอเอาอันนี้ออกก่อนนะทุกคน
เอาอะไรออก
พวกเครื่องต้มยำที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆ เพราะว่าเรา
อ่าเราได้กลิ่นแล้วเราได้กลิ่นแล้ว
เราได้กินแล้ว
เครื่องนี่กี่ซีซี
เครื่องนี้แบบสี่ร้อยซีซี
เครื่องมีแปดสิ
อันนี้นี่คุณดูการหั่นมะนาวแบบคู่อ่ะการหั่นมะนาวแบบคู่คุณต้อง synchronize คุณต้องนี่แหวกมืออย่างงี้แล้วเขาก็จะเอานิ้วแหย่ลงไปอย่างงี้ นี่เราเชื่อใจ
เฮีย
เอ้ย
คุณจับให้อยู่หน่อยนะครับ
อ่ะ
โอเค
นี่ มาปุ๊บผมเปิดปั๊บโอ้โห
อ้าวหูลวก
เออ
เนียนกริบ
แซ่บ
ใช้อันนี้ใช้อันใหญ่
อันนี้ใช้อันนี้ทิ้ง
เออโหมีดมีดคมมากครับทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยกูนิ้วชี้กูหายไปไหนวะ
<laughs> ยังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่
อ่ะอันนี้คือจะเป็นซีกที่มีน้ำเยอะที่สุดคราวนี้เราจะบีบไป
เอาจริงๆแบบสาระนะวันนี้ทั้งวันเนี่ยสาระอยู่เรื่องเดียวคือมะนาวเรา
อ่ะจริงๆนะ
เราไม่ควรใส่ตอนที่น้ำเดือดหรือน้ำร้อนนะคะ
เพราะว่าอะไรครับบอกเข้าไป
เพราะว่ามันจะทำให้ขมเราต้องรอให้แบบเหมือนทำปรุงทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วมะนาวเนี่ยใส่จานสุดท้าย
ถ้าสมมติมันเป็นมะนาวผงอ่ะ
อืม
เออ
บ้านผมไม่ใช้อะไรแบบนั้น
แล้วถ้า
นี่เป็นไงระหว่างพูดไปผมก็ทำไปโอ้โหความ synchronize นี้หาได้ที่ไหนกัน
เชี่ย
อ่ะถ้าสมมติว่าทำลาบใส่ดีวัวกูไม่
โอเค
อ่าถ้า
ใส่ดีกูใส่มะนาวได้ไหม
เอ้ยได้เหมือนกันเค็มเปรี้ยวได้กันเหมือนกันเอ้ยได้เหมือนกันเค็มเปรี้ยวได้กันเหมือนกันเอ้ยกูพูดอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ยล้วนล้วน
เฮ้ยลวนเนี่ย
แล้วมึงไม่ลวกเส้นทิ้งไว้ก่อนวะ
เอ้าให้เครื่องมันได้
ก็นี่ไงน้ำต้มยำ
อ่า
พอเครื่องมันได้เราใส่มาม่ามาม่ามันจะได้มีกลิ่นเครื่อง
เดี๋ยวความเค็มมันก็เข้าไปใช่ไหม
ใช
เออ่
ทำทรงทำอาหารเป็นไง
เออ
ไอ้พวกทำอาหารเป็น
คุณพวกผมกินมาม่ากันทุกวัน
คุณรู้ไหมมาม่านี่ไล่ผีได้
โอ้ย
แสบจริงเลย
คุณทำยังไงก็ได้ให้มันสุก
ไม่ว่าสุขหรือเศร้าไอ
มันเดือดเกินไปหรือเปล่าทำให้มันใจเย็นลงหน่อยไหม
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ใจเย็นๆนะ
เฮ้ยของหายไปไหนวะเมื่อกี้ มันยังอยู่เลยหายไปไหนวะหมดละอันนี้เหมือนละเราดูเราดูเล็บดูเล็บดูเล็บ มาม่าได้
ไม่ใช่เล็บนั้น
อ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่โอ้โห
โหครู มุกโคตรแก่เลยอะ
เอ้ยเราเหมือนไม่ได้นะอันนี้มะม่าไอ้มะนาวในลูกอ่ะมันมีเม็ดนะเราต้องหาเม็ดมาเติมแล้ว
อ่ะถ้าลูกนั้นไม่มีเม็ดทำไงอ่ะ
เออว่ะ
มึงต้องหั่นอีกลูกนึงมึงหาเม็ดเลยนะเว้ย
แย่แล้วเสียคะแนนละ อันนี้เราเติมมะนาวเข้าไปนะอย่างที่เขาบอกคือมะนาวห้ามใส่ตอนมันร้อนเราต้องใส่ตอนมันเริ่มเย็นแล้วงี้ตัวมะนาวมันจะได้ไม่มีรสขมโผล่มาตัวเนื้อ
แม่งเพิ่งปิดไฟแม่งใส่มะนาวเลยบอกเริ่มเย็นแล้ว
ไม่หมายถึงแบบตอนเดือด
เอ้ยผมปิดมานานแล้ว <laughs> คุณดูก่อนนะนี่เห็นไหมว่าตัวน้ำตัวเส้นเนี่ยมันจะพูนพูนออกมามันจะไม่เสมอน้ำ
พูน
คือรูเยอะ
ถูกต้อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมเทเข้าไปนะ
พูนพูนไง หอมจังเลยครับพี่
อื้อหือ
กูว่าแพ้ว่ะ
แล้วเราเราก็โกยไว้มุมนึงอะค่ะ
ไม่แพ
คราวนี้นี่ดูรูปดูรูปเห็นไหมเขาโกยเขาโกยไว้ฝั่งหนึ่งใช่ไหมเราทำตามเราทำตาม
้
อ่าเราโกยไว้เราโกยไว้แล้วอะไรเราเห็นอะไรเล็กๆพริก
พริก
เราเก็บทุกดีเทลไม่เป็นไรเราเน้นเหมือน
นี่ไงเราเอ้ยสีสีเป๊ะเอ้ยไม่ตรงตรงนี้ตรงตรงนี้คราวนี้เราใส่หมูเข้าไปนะครับทุกคนคราวนี้อ่าเราใส่เข้าไปพูนๆหน่อย
โอ้โอ้
อ้า
ของของผมมีเยอะ คุณจะทำไม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ
ตอนแรกมันบอกว่าจะเอาหมูไปรวนเว้ย
ก็มันเราใช้ข้างบนไง
เออเราใช้ข้างบนไง
เออ
อ๋อโอเคโอเค
เราแข่งอะไรกันนะ
เออแต่คุณบอกไงว่าไอ้นี่ไงก็ผัดกันกินไงคุณกินของผมผมกินของคุณ
ผ่านเลย ผ่านเลย
หลังไม่ขึ้น
เออ
ไอ้ของของเรากินอ่ะยังไงก็ขี้แตกอ่ะไอ้เนี่ย
หูดับ
หูดับ ก็ไม่ได้ยินแล้วนะ
โอเคเราตอนนี้เราใส่แล้วพอละเราว่าเราพอละ
แล้วมันไม่สวย มันไม่สวย มันจมน้ำ
เออ
แต่ไม่มีเม็ดไม่เหมือนนะ
เออเม็ดไม่เหมือนใส่เม็ดก่อนใส่เม็ด
มีเราเราใส่เม็ดปอง
แยกแยกเป็นไปแล้วด้วย
<laughs> นี่
เออ
แม่งเอา
นี่เรามีเม็ดแล้วมีแล้ว
เออเรามีเม็ด
แม่งเอาเม็ดไปแปะ
แป๊บนึงนะเออมันเอียงเอ้ย
โอ้
เอียงเอียงประมาณนี้นี่เอียงประมาณนี้
เออ
อ้าวโอ้โห
นี
ว่า อีพี
่
ต่อไปเราไม่ได้ออกว่าแม่งเก่งเกินไปเฮีย
จริงจริงจริงใส่พริกเพิ่มนะคะ
เฮีย
เพิ่มสีสัน
อืม
แย่ไปใช่ไหมเราต้องหาข้อมูลที่
นี่อ่าโอเคค่ะ
อันนี้กล้องดูกล้องดูเหมือนเบอร์ไหนเหมือนเบอร์ไหน
ตรงนี้
นี่
โห
โอ้
โอ
อือหื
โห้
อ
ไปครับ
แต่ยัง
ของเรา
คราวนี้เราเสร็จแล้วนะครับทุกคนคราวนี้เดี๋ยวเราให้กรรมการทั้งสามท่านเราตัดสิน
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วเราถึงเวลาตัดสินนะทุกคนและกรรมการที่เราตัดสินทุกคนมาไกลจากอเมริกาเลยนะทุกคนเราจะมีกรรมการสามท่านนะแต่อีกท่านหนึ่งติดไฟบินอยู่ทุกคนมาไม่ได้แกอยู่จีนนะแกชื่อ DeepSeek แต่วันนี้วันนี้ที่มาได้มีแค่สองคน
เอ้ย มีใครบ้างบอกมาหน่อย
มีชื่อว่า จี พี ที กับ Gemini แกเป็นญาติกัน
แกเป็นญาติกัน
แต่แต่ต่อสู้กันนะแกต่อสู้แข่งกันอยู่แข่งกัน
แต่ก็แข่งกันอยู่แต่ก็แข่งกันอยู่
แกเสร็จอยู่แล้วคุณว่าสองคนเนี่ยใครเชี่ยวชาญด้านการทำอาหารมากกว่ากัน
อยู่ เออ โอ้โห
โอ้โหพูดยากว่ะ
พูดยากเลยว่ะ
โอ้ยากเลยเหรอ
ถ้าอาหารสมัยใหม่หน่อย
เขาเขาเขาเทียบเท่ากับคนทั้งโลกรวมกันเลยนะเขาเทียบเท่ากับคนทั้งโลกรวมกันเลยนะเราต้องเชื่อฟังกันนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหาร
เอ้ยจริงเหรอ โอเคเราต้องฟังเขานะทุกคน
แล้วก็ทุกคนถ้าใครแพ้เราจะต้องกินมะนาวนะทุกคน
โดยที่เราจะบีบเข้าปาก
อาจจะ
ไม่กินไปเลย
กินไปเลยเก็บ
กินกินเสร็จแค่อม
เคี้ยว
เคี้ยวด้วย
เคี้ยวเลยเหรอ
เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย
เคี้ยวด้วย เคี้ยวจนมันรู้สึกว่ามันไม่เปรี้ยวแล้วค่อยคาย
โอ้โหมาจริง โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายคือใครก่อนฝั่งซ้ายคือ ChatGPT
ฝั่ง ฝั่งฝั่งซ้ายคือ ChatGPT ทุกคนฝั่งขวาคือ
อ่า
Gemini
ภาพที่คุณให้มา
นี่ Gemini ทุกคน
ผมได้วิเคราะห์ความเหมือนของมาม่าที่ทำเสร็จแล้วกับรูปหน้าซอง โดยให้คะแนนตามเกณฑ์ที่คุณกำหนด มาม่าที่ทำเสร็จแล้วเส้นมาม่าในชาม
ไม่ได้เกือบเต็มอ่ะ
มีสีส้มแดงจากน้ำซุปและเครื่องปรุงรส
อืม
ดังนั้น ผมขอให้คะแนนความเหมือนอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย โดยพิจารณาจากความเหมือนของ
คะแนนเต็มเท่าไหร่
สามหมื่นสี่พัน
องค์ประกอบ
สามหมื่นสี่พันโอ้โหสามหมื่นสองพันห้า
เอ้ยได้สองสามหมื่นสองพันห้า
แม่งหายไปพันห้า
มาแต่ไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โห อันนี้คือกรรมการเขาตัดสินตัวซองของซองสีฟ้าก่อน
โอเค อันนี้อันนี้กรรมการที่ชื่อว่า Gemini
อ่า อันนี้กรรมการ Gemini อันนี้มาฟัง
เดี๋ยวเราไปกรรมการจี พี ที
กรรมการ จี พี ที เดี๋ยวเราเปิดเสียง Sorry something was wrong เอาเป็นว่าอาจารย์คนนี้คือแกบินมาเหนื่อยแก jet lag เออ
ไม่ได้หรอก แกแกบินมาเหนื่อยเหรอ
แกเขียนกระดาษมาให้แล้ว
แต่แก แกให้ผลลัพธ์อยู่ที่ไหน
คือสรุปโดยรวมก็คือสรุปคะแนนความเหมือนนะครับจากสเกลศูนย์ถึงสามหมื่นสี่อาจารย์ จี พี ที เขาให้อยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาทเอ้ยสามหมื่นสามพันสองร้อยแปดคะแนนเ
แปดแปดคะแนน
รวมกันดิ
ต็มสามหมื่นสี่พัน คะแนน
รวมกันเท่าไหร่
ตอนนี้
รวมกันเท่าไหร่
คะแนนฝั่งซ้ายมี สามสองห้าศูนย์ศูนย์กับฝั่งเรามี
เย่เลย
สองสามแปดศูนย์ศูนย์ เราคิดเร็วกดเครื่องคิดเลขคะแนนของฝั่งผมอยู่ที่
ห้าม
ห้าหมื่นหกพันสามร้อย นะครับด้านความเหมือน
เย้
ปรบมือ
โอเคเราไปดูคะแนนของฝั่งผัดฉ่ากันบ้าง
ฝั่งผัดฉ่านะครับทุกคน
ไปทุกคน
ตอนนี้รอตอนนี้กรรมการสองท่านกำลังชิมอยู่
กำลังกำลังวิเคราะห์วิเคราะห์เออ
กำลังชิมอยู่ตอนนี้ท่านแรกคือดมกลิ่นละ
กำลังดมกลิ่น
เริ่มดมกลิ่นแล้วท่านสองนี่เอาลิ้นแตะๆนิดนึงละ
ใช่ เอาลิ้นแต่นิดเดียว
แต่นิดเดียวพอ
เราไม่ต้องฟังไหมเราดูคะแนนเลย
ดูคะแนนเลย
โอเค
อันนี้ขอขอฟังความเห็นของอาจารย์จีมินายก่อนว่าเขาให้ความเห็นว่าไง
ผมไม่อยากจะพูดเลย อาจารย์ที่เป็นนายบอกว่าชนิดของเครื่องทะเลไม่ตรงกับบนซอง ไม่ต้องมาเขียนกุ้งปลาหมึกคืออะไรวะ
ไหนกุ้งปลาหมึก
ไม่ต้องมาเขียนกุ้งปลาหมึก
ไม่มี
มันไม่มี
ให้ข้องดูมีไหม
ไม่มีไม่มีกุ้งปลาหมึกไอ้กรรมการมั่ว
แย่แล้ว อาจารย์แกวิเคราะห์มั่วแล้วเนี่ยชนิดของของทะเลไม่ตรงกลางมีกุ้งปลาหมึกแต่ในซามีหลายอย่างแย่แล้วทุกคนอาจารย์จิมินายแกบอกว่าแกให้เราหนึ่งพันห้าร้อยเอ้ยหนึ่งหนึ่งหมื่นห้าร้อยคะแนนเองนะทุกคน
โอ้โห
โอ้
โคตรน้อยเลยนะ
ตอนนี้มาฟังความเห็นของอาจารย์ จี พี ที บ้างตอนนี้อาจารย์ จี พี ที เขาบอกว่านะ คือสิ่งที่จุดที่แตกต่างนะก็คือหน้าซองอ่ะใส่ผักหลากหลายเช่นถั่วฝักยาวพริกและข้าวโพดอ่อนไหนว่า
ไหนวะ
ไหนวะแม่ไม่เห็นเลย
ไหนวิ่งว่า
เออ ไม่ได้ผิดที่เราแหละ
เออพี่ที่อาจารย์อาจารย์อาจารย์อาจจะชิมมาไม่ครบไง
เออ
น่าจะ
เขาบอกว่าหน้าซองเนี่ยดูดูเผ็ดสีเข้มข้นนะสีจัดจ้านกว่านะแต่ที่ทำมาคือสีดูจืด
อ่าอันนี้ยอมยอม
อันนี้ยอมนี่ยอมนี่ยอมนี่ยอม
อ่าอันนี้อันนี้ฟังขึ้นนี่ เขาบอกว่าการจัดวางในจานอ่ะเรียบง่ายเส้นอยู่ตรงกลางโรยใบโหระพาโรยพริกอ่อนไม่ได้จัดเต็มเหมือนในภาพที่โปรโมทอ่านี่คุณถือว่าใส่เครื่องเคียงน้อยไปนะ
กูก็ไม่เห็นมันมีอะไรนะ
เขาบอกว่าปริมาณเครื่องของในซองอ่ะมีเยอะกว่านะแล้วก็มีสีสันที่สดกว่าส่วนของจริงอ่ะหอยลายในบัตรกะเพราอ่ะมันดูแบบว่าน้อยเกินไป ซึ่งโดยสรุปแล้วอ่ะสเกลสูงถึง สามหมื่นสี่พัน อ่ะตัวอาจารย์ จี พี ที เขาให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย
แพ้แพ้ยับส่วนไม่ต้องบวกก็แพ้
แพ้ คะแนนของเราอยู่ที่สามหมื่นหกร้อยสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยคะแนน
เศร้าทุกคนแพ้ว่ะ
แพ้เทียบ ตามไปสองหมื่น
เอ้แต่เรามีคะแนนพิเศษเนี่ยเอ็กซ์ต้ารสชาติ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเอา
ต่อ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีละ
ให้กูรสชาติกูก็แพ้ โอเคทุกคนยังไงคำสั่งของกรรมการก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะเราจะไม่
เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวทวนทวนนะเขาบอกว่าอะไรนะ ไม่ใช่บีบใส่ฮะแต่เป็นการอม
ไอ้จะพูดเองเลย
อมเสร็จแล้วทำไงเคี้ยวจนกว่ามันจะหายเปรี้ยว
เคี้ยว โอ้โห
ไอ้แล้วกูซื้อลูกใหญ่มาเนี่ย
เฮีย เลยกูไปหั่นลูกเล็กวะ พร้อมกันไหม จะได้เจ็บพร้อมกัน
อ่ะมองกล้องครับมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
กูไม่อยากกินเลยกูไม่อยากกินเลย
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
อ่ะเดี๋ยว
เรายิ้มยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้อง หนึ่งสองสาม อมเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวยิ้มยิ้มยิ้มให้กล้อง โบกโบกมือให้กล้องหน่อยโบกมือให้กล้องหน่อยว่าเออวันนี้เรามาทำอาหารมีความสุขมาก โอ้ย เฮ้ยโอ้ยเหี้ยกอซิลล่า
อร่อย
โอ้ยเอ้ยหายเปรี้ยวแล้วเหรอครับคุณฟุกหายเปรี้ยวแล้ว โอ้ยหวานจับใจขอชิมอีกคำฟุกบอก
เยอะขึ้นตาเลย
เอาคราวนี้เรา
น้ำตาไหล
ตอนนี้ทั้งสองคนถูกลงโทษกันเรียบร้อยครับเราลากันไปภาพสุดแสนน่ารักของเชฟทั้งสองคนนี้ดีกว่าครับยิ้มให้กล้องหน่อยครับ
ไปนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย